สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พี่มิวอยากจะพาทุกคนไปดูตัวอย่างประโยคการใช้คำว่า wǒ yào นะคะ ในสถานการณ์ที่เป็นร้านอาหารนะคะ wǒ yào ในที่นี้จะมีความหมายว่าฉันต้องการ หรือว่าฉันอยากได้นะคะ ตัวอย่างประโยคเช่น ถ้าเราอยู่ที่ร้านอาหารนะคะ แล้วก็ทางร้านเนี่ยเขาถามเราว่าเอ๊ะเธอจะเอาแบบราดข้าวหรือเอาแบบกับข้าวนะคะ เราก็สามารถจะตอบได้ว่า wǒ yào 盖饭 นะคะ ฉันอยากได้แบบราดข้าว หรือ wǒ yào 配菜好了 ฉันอยากได้แบบกับข้าวดีกว่า หรือฉันเอาแบบกับข้าวดีกว่านะคะ ตัวอย่างถัดมานะคะ ถ้าสมมุติในกรณีที่เราสั่งมาทานแล้วเนี่ยเราทานไม่หมดอยากจะห่อกลับบ้านนะคะ เราสามารถพูดได้ว่า不好意思我要打包可以麻烦你帮我打包一下吗ขอโทษนะคะ ฉันต้องการห่อกลับ รบกวนช่วยห่อกลับให้หน่อยได้ไหมคะ ถ้าจะสั่งอาหารแบบ Delivery นะคะ我要点外卖ฉันต้องการสั่งอาหาร Delivery อีกสถานการณ์หนึ่งถ้าสมมติเรากำลังยืนสั่งอาหารอยู่ที่หน้าร้านนะคะ แล้วพนักงานถามเราว่าเอ๊ะเราต้องการทานอาหารที่ร้านหรือว่าเรานำกลับนะคะ เราสามารถบอกได้ว่า我要在这里吃ฉันต้องการทานที่ร้าน หรือ我要外带ฉันต้องการซื้อกลับนะคะ หรือนำกลับนั่นเองค่ะ และถ้าอาหารที่เราสั่งนะคะ สามารถบอกระดับความเผ็ดที่เราต้องการได้นะคะ เราสามารถพูดได้ว่า我要小辣ฉันต้องการเผ็ดน้อย我要中辣ฉันต้องการเผ็ดกลาง我要大辣ฉันต้องการเผ็ดมากนะคะ ตอนนี้ทุกคนเวลาไปร้านอาหารก็สามารถที่จะบอกความต้องการของเราได้แล้วนะคะ ยังไงอย่าลืมลองเอาประโยคเหล่านี้ไปลองใช้ดูนะคะ ทุกคน เรียนภาษาแล้วเราต้องฝึกใช้บ่อยๆค่ะ เราถึงจะสามารถพูดได้เป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นค่ะ